ค่ะมาถึงใครวะตอนอันนี้เป็นต่อจากเมื่อกี้นะคะ ก็หลังจากที่เตรียมงาน ตัดสินได้แล้วว่าใครจะเป็นคนเตรียมงานปีใหม่ อาจารย์ อภิชาติก็บอกว่า先生、日本人はお正月に何をしますか？先生、日本人はお正月に何をしますか？そうですね。おせち料理という特別な料理を食べたり、お正月の遊びをしたりします。そうですね。おせち料理という特別な料理を食べたり、お正月の遊びをしたりします。お正月の遊びですか？どんな遊びですか？お正月の遊びですか？どんな遊びですか？そうですね。静香さん、パーティーの時に少し紹介してくださいませんか？そうですね。静香さん、パーティーの時に少し紹介してくださいませんか？お正月の説明なら大丈夫ですが、お正月の遊びはちょっと。お正月の説明なら大丈夫ですが、お正月の遊びはちょっと。それなら、山川先生に相談したらいいですよ。それなら、山川先生に相談したらいいですよ。カルタなども持っていますよ。カルタなども持っていますよ。そうですか。じゃあ、そうします。そうですか。じゃあ、そうします。ค่ะ มาดูกันนะคะว่าเขาพูดว่าอะไรกันบ้าง แล้วที่อภิชาติค่ะ ก็บอกว่า先生อาจารย์ครับ日本人はお正月に何をしますか？อันนี้เขาก็บอกว่าคนญี่ปุ่นน่ะ ทำอะไร ในวันปีใหม่เหรอครับ คนญี่ปุ่นทำอะไรในวันปีใหม่เหรอครับ อาจารย์สุดานะคะก็บอกว่าそうですねนั่นน่ะสินะ おせち料理という特別な料理を食べたり、お正月の遊びをしたりします。อันนี้ก็คือทำสองอย่างนี้นะคะ อย่างแรกก็คือ ทานอาหารพิเศษที่เรียกว่าโอเซจิค่ะ โอเซจิเรียวรินะคะ คำศัพท์คำนี้ หมายความว่าอาหาร มีความหมายว่าเป็นอาหาร เป็นชื่ออาหารนะคะ ที่กินในช่วงปีใหม่ของญี่ปุ่นค่ะ ก็คือกินอาหารพิเศษที่เรียกว่าโอเซจิ แล้วก็
ทำการ
มีการละเล่นต่างๆ เกี่ยวกับวันปีใหม่ค่ะ อาโซบิอันนี้ คุ้นๆใช่ไหมคะ มันก็จะเหมือนกับอาโซบิมัสที่แปลว่าเที่ยวหรือเล่น แต่ว่าอันนี้อาโซบิเฉยๆ แปลว่าการละเล่นค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ กัญญาก็บอกว่า โอโชกัตสึโนะอาโซบิเดสกะ ก็คือการละเล่นในวันปีใหม่เหรอคะ การละเล่นในวันปีใหม่เหรอคะ どんな遊びですか
เป็นการละเล่นแบบไหนคะ
เป็นการละเล่นแบบไหนคะ อาจารย์สุดานะคะ ก็บอกว่า
そうですね。
ชิซึกะซัง ชิซึกะ パーティーの時に少し紹介してくださいませんかอันนี้นะคะ อาจารย์สุดาก็บอกว่า งั้น ชิซึกะซัง ชิซึกะ ช่วยอธิบายให้สักนิดนึงตอนงานเลี้ยงได้ไหม ช่วยอธิบายให้สักนิดนึงตอนงานเลี้ยงได้ไหม ชิซึกะนะคะก็บอกว่าお正月の説明なら大丈夫ですがお正月の遊びはちょっとเขาก็บอกว่าถ้าเป็นการอธิบายเกี่ยวกับวันปีใหม่แล้วก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ถ้าเป็นการอธิบายถ้าให้อธิบายเกี่ยวกับวันปีใหม่ ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แต่ถ้าเป็นเรื่องการละเล่นในวันปีใหม่แล้วก็ คงจะไม่สะดวก ค่ะ อันนี้เขาก็จดโตก็คือเหมือนแบบว่าจะไม่ คือเป็นแบบว่าเป็นปฏิเสธอะค่ะ คือจะละไว้ คนญี่ปุ่นจะไม่พูดออกมาตรงๆค่ะ ต่อมานะคะ อาจารย์สุดาก็บอกว่าそれなら山川先生に相談したらいいんですよ อาจารย์สุดาก็บอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ ให้ไปปรึกษากับอาจารย์ยามาคาวะก็ได้นะ ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ ไปปรึกษากับอาจารย์ยามาคาวะก็ได้นะ ค่ะ อันนี้ เป็นโซดันใช่ไหมคะ ใช้คำช่วยนี้ก็คือเราอะนำเรื่องของเราไปปรึกษากับอาจารย์ ค่ะ ต่อมานะคะ คารุตะนาโดโมโมเตมัสโย ก็คือ พวกคารุตะเนี่ยก็มีด้วยเหมือนกันนะ ค่ะ พวกคารุตะเนี่ยก็มีด้วยเหมือนกันนะ อันนี้นะคะ คารุตะ เป็นการละเล่นอย่างหนึ่งของญี่ปุ่น เป็นแผ่นการ์ด2ชุด ชุดหนึ่งมีโคลงกลอนและรูปวาดของกวีที่แต่งโคลงกลอนนั้น ส่วนอีกชุดหนึ่งนะคะ จะเป็นโคลงกลอนเฉพาะท่อนหลัง ผู้เล่นจะต้องแข่งกันหยิบการ์ดที่มีโคลงกลอนท่อนหลังให้ตรงกับการ์ดที่ผู้อ่านอ่าน ผู้ที่หยิบการ์ดได้เร็วที่สุดและถูกมากที่สุดเป็นผู้ชนะค่ะ ก็คือการละเล่นนี้นะคะ เป็นการละเล่นที่เล่นกันในงานปีใหม่ค่ะ ต่อมานะคะ ประโยคสุดท้าย ชิซึกะก็บอกว่า そうですそうですかじゃあそうします ก็คืออย่างนั้นเหรอคะ ค่ะ ได้ค่ะ ก็คือจะทำตามนั้นค่ะ